สวัสดีครับ มาวังจันทรเกษมนะครับอยุธยานะครับ สมัยกรุงศรีอยุธยาก็เรียกว่าวังหน้านะฮะพระนเรศวรพระนารายณ์ก็เคยประทับอยู่ที่เนี่ยนะฮะ แล้วสมัย รัตนโกสินทร์เนี่ยฮะก็ รัชกาลที่ 4ก็มาซ่อมแซมทนุบำรุงขึ้นมานะฮะแล้วรัชกาลที่ 4ก็เวลามาอยุธยาก็มาประทับอยู่ที่เนี่ยนะครับเครื่องใช้ของรัชกาลที่ 4ก็ยังมีอยู่ใน พระพาจตุรมุขเนี่ยนะครับ และด้านหลังของพระพาจตุรมุขก็มีอ่างปลาอ่างบัวนะฮะที่ หินปะการังเนี่ยนะครับก็นำมาจากที่ ตำหนักท้ายสระที่วังหลวงนะฮะเอามาประดับไว้ที่นี่นะครับ และยังมี พระ หลวงพ่อลพบุรีนะฮะ ประดิษฐานอยู่ด้วยนะครับมาเที่ยวกันมาไหว้พระกันนะครับอยุธยานะครับ อยุธยาเมืองมรดกโลกนะฮะและตอนนี้เนี่ยวังจันทรเกษมก็เปิดให้ชมตอนคืนด้วยนะครับสวัสดีครับ